สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าครับพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ เลาะยิงปลาคือเก่าพี่น้อง ตามห้วยตามหนองตาม ลำตะแทดคือเก่าครับ เข้ามาแล้วครับเนี่ย ไต่อุ้มพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งครับ ลำตะแทดคือเก่าแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ไต่พุ่มไม้นี่แหละ คันบ่มีก็สิยับไปเรื่อยๆครับนี่ ยับไปทางนี้ล่ะ ยับไปแถวๆหม่องเก่า เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันกับอุ้มนี่แหละ พรานเต่าสิมาบ่มื้อนี้ เดี๋ยวติดตามเบิ่งพี่น้อง มาพี่น้องบัด มาลุ้นเบิ่งนำกันครับ สิมีตัวบ่ ลมมันพัดน้ำเป็นคลื่น คันบ่มีตัวก็สิย้ายหนี ไปหาอุ้มใหม่ ตั้งปืนไว้ถ่าเลยเนี่ย แต่ว่ามันเป็นป่องลมพอดีพี่น้องเอ้ย ลมพัดมานี่พอดีครับ เสียงเพิ่นเคาะไม้ปอกๆอยู่แถวๆใกล้ๆนี่นะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวลุ้นเบิ่งนำกัน ปลาดูตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง บังง่าไม้พี่น้องเอ้ย ไปอยู่จั่งใดอยู่ง่าไม้ครับ โอ้ย หลบง่าไม้แน่ ฉลาดขึ้นเว้ย บังง่าไม้เสย อยู่โดนจำนะมองเนี่ย มองหน้าไม่บังนี่ ปฏิโท มาตรฐานต่อ โอ้ขาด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 โอ้ขาดขาดขาด โอ้ ของแล้วบัด อย่าว่านะ คือมิดจริงๆนะพี่น้อง แม่ของเลยพี่น้องเลยบัด โดนเต็มๆครับ คือมิดเลยเหรอบัด ปลามาเร็วพี่น้องเลย เกือบสิเปิดกล่องบ่ทันเนาะ นี่ลุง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 หัน จังได๋เนาะบัด เสียกลับไปบ่ยาวบ่ได้หน้านี่แหม ของอิงติ่งเลยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับ ไว้นี่แล้วสักก่อนเดี๋ยววันนั้นเขาจังลงเอา ได้ลงแท้ๆแล้วคิดว่า บักสวยเติบ ค่อยได้ยิง ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก เดี๋ยวรอเบิ่งตัวใหม่ก่อนพี่น้อง <laughs> ดิ้นอยู่พี่น้องดิ้นอยู่ เดี๋ยวมัดไว้ก่อนครับ ของใหม่ยกเกียร์ได้ปุ๊ มาครับพี่น้อง เดี๋ยวพาจอบเบิ่งตัวใหม่อีก เพื่อมีอีกจักตัว คันบ่มีก็จะได้ลงเอาละ ดิ้นอยู่ครับว่างั้น บ่ทันได้ตายอยู่ จักอยู่ลึกปานใดเด้อ โอ้ ยิ่งในอุ้มไม้นี่ได้ลงประจำเลยพี่น้องเอ้ย ของดีครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งสิมีอีกปลาอีกบ่ แต่ตัวนี้ยังบ่ทันได้ใจขาดหรอก บ่น่าสิใหญ่ปานใดนะ ประมาณ 2 โลด้วยว่า ปลาโดครับพี่น้อง นั่นครับ ดิ้นอยู่นะ <laughs> ปลายังบ่ทันได้ใจขาดอยู่ เหี้ย เอา ดิ้นอยู่หั่นละ เพื่อมีตัวใหม่เข้ามา เอาครับพี่น้อง ยิงตัวเดียวแล้วเลยครับพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิมีปลามาอีก รอตั้งโดนจนว่าสิค่ำแล้ว ยังบ่เห็นปลาพอตัวอยู่พี่น้องเอ้ย สิได้ลงเอาปลาแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ โอ้ พวกคุณปลานี่ตายจนแข็งจนว่า เป็นสีใดเด้อบูปลานี่ จนว่าตะเว็นมาอยู่ตั้งปีแล้วพี่น้อง โอ้ย เหลี่ยม สิได้ลงเอาปลาแล้วพี่น้อง บ่ได้ถ่ายเอาเบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนลง แต่เบิ่งตอนเอาขึ้นมาโลดครับ มันมาผู้เดียวมื้อนี้ พรานเต่าบ่ได้มานำ เดี๋ยวจะขออนุญาตลงเอาปลา เป็นสีใดละบุปลา <laughs> เห็นบ่บุเลย ได้มุดแท้แน่นอนล่ะ จังได๋ก็ได้มุดแท้แน่นอนล่ะ แม่น ลงไปท่าได้เนาะพี่น้องเอ้ย ไปครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งทั้งโคเลย ใส่ชุดวันเกิดลงเลยเหรอพ่อใหญ่อม ไป ขอลงน้ำก่อนพี่น้อง เอาครับพี่น้อง เอาขึ้นมาแล้วครับ โอ้ย มุดเอายากเหยียบตายพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันซ้ำๆกันกับตัวนั้นตัว ซ้ำๆกันกับตัวไอ้พรานเต่ามุดเอาอยู่ มื้อนั้น <laughs> มื้อนั้นตัวนั้นถืกแก้ม มื้อนี้ตัวนี้ถืกหลังพี่น้อง ถุยหลังไปหน่อยเดียวนี่ ดึงขาดเลยเด้นี่ เขายังเอาขึ้นมาได้ ไปติดมองอยู่ทางใต้พี่น้องเอ้ย มองไอ้ผู้ใดบุ มองได้ต่างหาก คุ้มดึงปลาเบิ่งครับนี่ ปาดเสียกปาดมั่วไปทั่ว มุดปาดครับนี่ โอ้ คักขนาด มุดต้องโดนพี่น้องเอ้ย เกียบ โอ้ เกียบสิบ่ได้แล้ว เกียบสิบ่เอาแล้ว ดึงปลาฉีกออกจากเสียกซะก่อน เขายังเอาขึ้นมาได้ <laughs> สิได้แต้มเดียวอีกตามเคยเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนั้น 2 กิโล 3 ตัวนี้ก็สิประมาณ แต่ว่าก็สิใหญ่กว่าตัวนั้นจักหน่อย บ่หลุด 5 ดอกเดียวเบิ่งตัวนี้ เอาครับพี่น้อง จนว่าออกมาข้างนอกไปแล้วครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ เสียงเป็นหวัดเลยพ่อใหญ่อม มุดโดนไหล ไปครับ เข้าบ้าน คลิปหน้าพ้อกันครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ไป